ของไทย ในช่วงเวลานั้นสโมสรในเมืองกรุงต่างยึดครองโควต้าในลีกสูงสุดทั้งหมด แต่สุพรรณบุรีทีมจากจะสร้างนักเตะยอดเยี่ยมระดับวงการได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นมานิตน้อยเวทเบเกนบาวเสืออินคัมภีร์ปิ่นพักกุลชั้นหนึ่งลงไปเท่านั้น จนกลายเป็นแค่อดีตทีมภูธรที่เคยประสบความสำเร็จ
งานชุดนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เชื่อเหลือเกินครับว่าด้วยความมุ่งมั่นความตั้งใจของผู้บริหารสโมสรนะครับนำโดยคุณวราวุฒิศิลปอาชา
ชั้นจากไทยลีกลงสู่ลีกดิวิชั่นหนึ่งผลงานของทีมนักจักรนั้นก็ไม่เปรี้ยงปร้างอย่างที่พวกเขาเคยทำได้ พวกเขาเพียงแค่รักษาโควต้าไม่ให้ร่วงหล่นจากลีกดิวิชั่นหนึ่งลงไปเท่านั้น จนกลายเป็นแค่อดีตทีมภูธรที่เคยประสบความสำเร็จลีกซึ่งเป็นลีกระดับจังหวัดลีกแรกของเมืองไทย โดยกวาดแชมป์ไปถึง 2 สมัยในปี 2002 และ 2004
สโมสรของเรานั้นก้าวไปอีกขั้นหนึ่งนะครับให้การมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นด้านการจัดการเรื่องแฟนคลับการให้จัดการประสานงานกับผู้ให้การสนับสนุนนะครับเพราะว่าในที่สุดแล้วสโมสรสุพรรณบุรี FC จะต้องเป็นสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่เป็นมืออาชีพและอยู่ด้วยตัวเองให้ได้ครับรวมทั้งผู้ให้การสนับสนุนสโมสรนะครับว่าเป็นปีแรก
กีฬาฟุตบอลก็ยังไม่ได้ยิ่งใหญ่ในปัจจุบันนะครับแม้กระทั่งไทยลีก
จากนอกเหนือสิ่งเหล่านั้นนะครับจะเป็น แชมป์ดิวิชั่นหนึ่งหรือจะเป็นได้ขึ้นพรีเมียร์ลีกก็แล้วแต่เนี่ยเป้าหมายสูงสุดในการที่ผมเข้ามาทำฟุตบอลในครั้งนี้เนี่ย
ครับ ช้างจะไปกับช้างศึกยุทธหัตถีจนถึงไทยพรีเมียร์ลีกยาวเลย
ยอมเป็นช้างศึกยุทธหัตถีให้กับทางคุณท็อปนะครับเพราะเราเชื่อ ฝีมือของศิลปอาชาว่า
อันพูดจริงๆนะใครดูช่อง7เนี่ยดูได้เลยครับผมไม่เคยไม่พูดถึง วันนี้เราก็มีสื่อมวลชนจากทุกแขนงครับหนังสือพิมพ์โทรทัศน์ ต้นกัญญาและวรวุฒิวังสวัสดิ์ครับ
ครั้งหนึ่งในชีวิตเป็นความภูมิใจไปทั่วชีวิต ผลิตผลคนสุพรรณบุรี
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อวราวุธจับมือกับวรวุฒิครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็
มีคำตอบเดียว
แชมป์ดิวิชั่นหนึ่งครับ
ก่อนทำทีมนี่ทำไม่ยากนะครับเพราะว่าไม่มีใครมาเล่น
1 2 3สุพรรณบุรีเอฟซี และนี่คือภาพของสุพรรณบุรีเอฟซีนะครับ สู้ศึกดิวิชั่นหนึ่งในฤดูกาลนี้ครับ สวยมากเลยครับ1 2 3สุพรรณบุรีเอฟซี โชคให้กับทั้งแฟนคลับและพี่น้องสื่อมวลชนที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ